สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีตัว Hot Wheels Monster Truck นะครับ จะเอามาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งวันนี้เป็นซีรีส์ Color Shifter หรือว่าดูจากกล่องน่าจะพอรู้ ถ้าเราราดน้ำลอยบนตัวรถนะครับ รถจะเปลี่ยนสีได้นะครับ ซึ่งวันนี้นี่เราเพิ่งแกะออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่าสุดท้ายนอกจากล้อโต นอกจากความเท่ของตัวรถแล้วเนี่ย พอเราใส่น้ำลงไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีได้สมกับที่เขาโฆษณามาที่กล่องหรือเปล่านะครับ นี่ด้านหลังบอกไว้เลยนะครับ ถ้าน้ำร้อนหรืออุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศา จะเป็นสีนี้นะครับ สีฟ้าออกสีฟ้าอ่อนๆนะครับ แต่ถ้าน้ำเย็นหรืออุณหภูมิห้องแอร์ห้องติดลบเนี่ยแน่นอนเลยนะครับ จะเป็นสีเข้มก็คือออกสีน้ำเงินนะครับ นี่เห็นไหมร้อนแล้วก็เย็นนะครับ จะคนละสีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งคันนี้ซื้อมาเนี่ยราคาป้าย สี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่ว่ามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อมาประมาณสัก สามร้อย บาทนะครับ วันนี้เอามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกแกะออกจากห่อก่อนปึ๊บ นี่เราแกะแพ็คไว้รอแล้ว น้องๆไม่ต้องเสียเวลานะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องนะครับ อย่างที่บอกในหลายๆคลิป เก็บไว้ให้ดี เพราะว่าเวลาน้องๆเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เราเอากลับมาเก็บที่เดิมมันก็จะได้สวยงาม แล้วก็มีที่เก็บสะดวกง่ายนะครับ ไม่หายนะครับ มาดูตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวรถ ถ้าน้องๆดูดีๆ ตอนนี้เป็นสีแบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็น อันนี้เราแกะออกมาจากแพ็คเลยนะครับ เย็นมาก แล้วก็เมื่อกี้เราลองไปทดลองลงลุยน้ำมาแล้วด้วยนะครับ ตัวรถนะครับมาแบบล้อโตสี่ล้ออิสระนะครับ ดูเห็นไหม ซึ่งถ้าเป็นล้อโตขนาดนี้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กข้างในสวยๆแบบนี้มันจะค่อนข้างแพงนิดนึง แต่มันจะมี Hot Wheels อีกซีรีส์นึงนะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนสีไม่ได้ หรือว่าล้อไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ก็เป็น Monster Machine Monster Truck เหมือนกันนะครับ ก็จะราคาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งซึ่งเล่นร่วมกันได้นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวรถเขามีชื่อว่า Podium Crasher นะครับ หรือว่าจอมตะลุยโพเดียมนั่นเองนะครับ โพเดียมก็คือที่ขึ้นไปยืนรับรางวัลเนาะ แสดงว่าเจ้าคันนี้เนี่ยตะลุยทำลายโพเดียมมาหมดแล้ว หรือขึ้นรับรางวัลมาหมดแล้วนั่นเองนะครับ คันนี้เราเพิ่งได้มาเนื่องจากเป็นของขวัญวันเกิดของพี่เทียนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามาราดน้ำให้ดูกัน แต่เสียดายเนี่ย ตอนนี้นะครับสีเป็นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้ดูว่าถ้ามันร้อนมันจะเป็นสีแบบไหนนะครับ สักครู่เดียวไดร์เป่าผมพร้อมแล้วอ่าเรามาเป่าดูกันว่าพอเป่าร้อนๆแล้วจะเป็นสีแบบไหน จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบในโฆษณาไหม ลองดูกันนะครับ เปิดก่อน นี่เปิดแล้วเป่าดูดู เปลี่ยนสีทันตาเห็นดู โอ้ เปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว อ่า น้องดูนะครับ นี่เป็นสีอะไรแล้ว เป็นสีออกสีฟ้า สีม่วงอ่อนๆ สีฟ้านะครับ เพราะว่าเราเอาไดร์เป่าผมเป่าแป๊บเดียวเห็นไหมครับ เปลี่ยนสีเลย ทีนี้อ่ะเขาบอกว่าพอร้อนจะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าราดน้ำเย็นนี่ ดูเทียบหลังกล่องเหมือนไหม นี่พอร้อนจะเป็นสีแบบนี้เหมือนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพอราดน้ำเย็นๆจะเป็นยังไงนะครับ นี่นี่เราเตรียมน้ำมาแล้ว พร้อมกับน้ำแข็งนะครับ นี่เราดูเลยอ่าดูดูใกล้ๆนี่นี่ชืบโอ้โห นี่มันรถสีตกนี่นะ อย่างนี้ถ้าเราไปซักรวมกับรถคันอื่นเนี่ยมันจะสีตกใส่ไหมเนี่ย นี่นะครับ โอ้สุดยอดมาก อ่า ทีนี้ลองดู นี่นะครับ พอราดด้วยน้ำเย็นนะครับ เป็นยังไง สีเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับ สีเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นอันนี้ซีรีส์นี้ตรงปกนะครับ ไม่ได้โม้ น้องๆคนไหนสนใจหรืออยากจะเล่นรถแบบนี้นะครับ ไม่ต้องราดน้ำก็ได้นะครับ แนะนำเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ ช่องทำน้ำแข็งหรือช่องแช่แข็งในตู้เย็น แป๊บเดียวเปิดออกมารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจเจ้า Hot Wheels Monster Machine Shifter Color หรือรถเปลี่ยนสีได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ